แล้วได้คู่แล้ว
กันมึง เอาดีๆนะ
แน่นอน ต้องเปิดตัวแบบให้อลังการหน่อย ขวาจันดารา
เหมือนเอเลียสจะมีทักษะการปล่อยอาวุธเป็นชุดๆมากกว่าปตท คนที่รอคอยให้ปตทขึ้นต่อยในวันสักทีหนึ่ง ในที่สุดเขาก็เปิดตัวออกมาแล้วปะทะกับเอเลียส ผมใช้เวลาในการหาคลิปของเอเลียสเพื่อที่จะดูฟอร์มของเขาเนี่ย ก็หลายคลิปเลยเหมือนกันตั้งแต่ตอนเขาอยู่รายการเก่า ซึ่งรายการเก่าที่เขาเคยอยู่เนี่ย ชิงกิสลาซอฟก็เคยไปต่อยที่นั่นเหมือนกัน ตอนที่เขาชกที่เก่าก็เป็นสไตล์คิกบ็อกซิ่งจ๋าๆนะ ออกอาวุธเป็นชุดดีจริง แต่ว่าเขาต่างจากชิงกิสลาซอฟอาลาซอฟปล่อยเป็นชุดแล้วก็หมุนออกอย่างรวดเร็ว แต่เขาเนี่ยเอเลียสเนี่ย เป็นสไตล์ปล่อยอาวุธเป็นชุด แต่ไม่ค่อยใช้ footwork หนีออกไปสักเท่าไหร่ ผมเริ่มสำรวจความคิดเห็นนะว่า คนคิดยังไงกับคู่นี้ ปรากฏว่าก็เสียงแตกเหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าปตทเสร็จแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันแบบมันมีทั้งสองด้านเลยอะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ามันกินกันขาดเลยเนี่ยคงไม่ได้ ผมว่าสมน้ำสมเนื้อนะคู่นี้ปตทไม่ได้กินของง่ายแน่เลยผมว่า เอเลียสประสบการณ์เยอะนะ ส่วนจุดเด่นของปตทเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ลูกเตะ ไม่ใช่การเคลื่อนที่หรือสเต็ปเท้าแต่อย่างใด ปตทเป็นประเภท ผมว่าจังหวะดี ใครเคยลงนวมหรือว่าต่อยกับคนที่เป็นพวกจังหวะดีบ้าง คือเราเห็นว่าเขาอยู่ตรงหน้าใช่ไหมหน้าเขาก็เปิดอยู่นะ แต่พอเราต่อยไปปุ๊บไม่โดนเขาโยก แต่ว่าเขาไม่เคลื่อนที่นะ บางทีพอปล่อยไปสองหมัดปล่อยปึ้งปึ้งก็ยังไม่โดนอีก คือเขาดึงนิดเดียวแล้วเขาหลบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือ ฉะนั้นจุดเด่นของปตท ไม่ใช่การมี speed หมัดที่คล่องแคล่วรวดเร็ว มีหมัดอันคมกริบ ผมว่าเป็นมวยจังหวะดีมากกว่า ไม่ใช่พวกที่แบบ เตะจนยับอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ถ้าปตทจะชนะเนี่ยก็คงจะชนะด้วย จังหวะสวยๆ มองเห็นจังหวะดีๆ แล้วใส่เปรี้ยงลงไป แล้วก็เอเลียสก็ ดักจับจังหวะเก่ง จุดเด่นของเอเลียสเลยคือ เวลาคู่ต่อสู้เดินมา เขาไม่ footwork เยอะ เขายืน แล้วก็ช่วงแขนก็จะห่างด้วยนะ ไม่ประกบติดมากแต่จะห่างเลย พอคู่ต่อสู้เดินเข้ามา เขา ดักคอยดักจังหวะ ดักเตะ ดักขึ้นก้านคอ หรือปล่อยหมัด cross แล้วก็หมัดอื่นตาม ถ้าจะให้ผม แนะนำปตทสักอย่างหนึ่งก็คือเอเลียส เป็นพวกที่ไม่ได้มี speed หมัดแย็บดี เขาไม่ค่อยใช้หมัดแย็บ ต่อให้ใช้เพื่อที่จะเปิดทางให้หมัด cross เท่านั้น เขาปล่อยหมัดแย็บไปใช่ปะหรือปล่อยหมัด cross แต่หมัดแย็บไม่ได้หวังผล ไม่ได้เหมือนฟลอยด์เมเวเทอร์ฟลอยด์ปล่อยหมัดแย็บเพื่อให้คู่ต่อสู้เจ็บ แต่เอเลียสไม่ได้ปล่อยหมัดแย็บให้คู่ต่อสู้เจ็บ เขาเปิดทางให้หมัด cross เฉยๆ เพราะฉะนั้นหมัดหน้าของเขาไม่ได้เป็นจุดเด่น ไอ้ที่ต้องระวังคือหมัดหลัง แล้วก็ลูกเตะก้านคอ อีกอันหนึ่งที่รับมือยากหน่อยก็คือลูกชุดเขาผสมผสานการเตะกับการใช้หมัดเข้าด้วยกัน แล้วปล่อยออกเป็นชุด มีความคล้ายโจณัฐวุฒิทันทีที่เขาถอยไปสังเกตเลย ยืนอย่างนี้เลย เพื่อดักเคาน์เตอร์ ซึ่งปตท จะเดินเข้าแน่นอน เดินเข้าแล้วปล่อยหมัด ปั้งตามภาษาปตทปตทเวลาเข้าคือแบบ หมัดเขาเหมือนหวังปิดเกมอะเหมือนเป็นประเภท ต้องการเปรี้ยงหนึ่งอะ คือเป็นหมัดหวังผล ซึ่งมันก็จะไปเข้าทาง เอเลียสอีกที่เขายืนนิ่ง ดักเคาน์เตอร์ คือต้องรอให้คู่ต่อสู้ออก หรือชิงออกก่อน ระหว่างที่คู่ต่อสู้กำลังจะเข้ามาระยะประชิด คู่นี้จึงสมน้ำสมเนื้อ เพราะเอเลียสถนัดในการเคาน์เตอร์ตั้งรับเก่ง ส่วนปตทเป็นมวยบุก ไอคนหนึ่งรอให้อีกฝ่ายบุกอ่ะ อีกคนหนึ่งชอบบุก มันพอดีกันเป๊ะเลยอ่ะ แต่ใครจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ย พูดยาก คือมันมีโอกาสที่ปตทจะทำได้นะ ในการเปิดตัวใน ONE แล้วมันก็มีโอกาสที่ เอเลียสจะทำได้ดีกว่า